สวัสดีค่ะฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมชายทะเลแถวบ้านกันค่ะ บริเวณนี้เรียกว่าหาดแสงอรุณนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลแสงอรุณ อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บริเวณนี้ห่างจากตัวเมืองประจวบนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้ ส่วนที่พักก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ราคาอาจจะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นต่อคืนนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกแวะเลือกพักกันได้นะคะนี่ค่ะ บรรยากาศสวยมากแล้วก็เป็นทะเลที่ค่อนข้างจะสงบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่นะคะ เผื่อใครอยากมาเที่ยวแล้วก็ยังหาที่เที่ยวไม่ได้นะคะ ตรงนี้สงบมาก ช่วงนี้จะเงียบสงบนะคะ ปราศจากนักท่องเที่ยวเลย ถ้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ชอบเป็นหาดส่วนตัวแนะนำให้มาช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ใกล้ๆกันนะคะ จะมีหาดวรรณกรก็คือเป็นวนอุทยานของแห่งชาตินะคะ ของของทางภาครัฐนะ ก็จะมี ที่สำหรับดำน้ำดูปะการังคือเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีเกาะด้านหน้าอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการไป ดำน้ำดูปะการังนะคะ ดูปลาสวยงามนะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานวนกรนะคะ หาดวนกรติดต่อได้เลย ก็จะมีเรือพาเราไปค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ดำน้ำให้เราด้วย นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ลมดีมากเลย คลิปอาจจะมีลมนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของเราก็จะมีโรงแรมนะคะ ระดับแบบห้าดาวเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะด้านหน้าสะอาดมากค่ะ สะอาดมากเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าแวะ แวะพักได้นะบริเวณนี้ห่างจากถนนเพชรเกษมเข้ามาประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่จะสามารถลงใต้ ก็สามารถแวะมาพักที่นี่ได้ ลอง search หาดูนะคะทางอินเทอร์เน็ต ตรงนั้นจะมีจะชื่อว่า โรงแรมของ ซี แอนด์ ซี นะคะ เพื่อนๆลอง search หาได้ แล้วก็บริเวณนู่นจะมีจะมีอ่าวเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเรือประมเรือประมงด้วย แล้วตรงปลายแหลมที่เราเห็นที่มีหินอยู่ด้านหน้าเล็กๆนู่นนะคะไกลๆนู่นนะก็จะมีที่ดำน้ำไม่ใช่ที่ดำน้ำค่ะขออภัยเป็นที่ดูหอยของอะไรนะ หอยหอยแมงภู่ค่ะ ตรงปลายตรงปลายก้อนหินน่าจะมีค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ แล้วก็บริเวณนี้ห่างจาก หาดบ้านกรูดนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร นี่ค่ะ ก็คือภูเขาด้านหน้าที่เห็นลิบๆนู่นคือบ้านกรูดนะคะ ก็ใกล้ๆกันค่ะ ไม่ไกลกันมาก เป็นหาดที่ค่อนข้างจะสวยงาม อยากให้มาเที่ยวกันนะคะ คนไทยยังไม่ค่อยมาพักที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ เขาชอบความสงบของที่นี่มาก แล้วก็จะมีร้านอาหาร เข้าไปอีกนี่ก็จะเป็นชุมชนของบ้านห้วยยางนะก็จะมีร้านอาหาร ราคาย่อมเยาแล้วก็เคยทำคลิปไป มีหมูกระทะ มีอาหารตามสั่ง มีร้านอาหารสวยๆ มีสปาให้ให้นะคะ เผื่อใครอยากมาเที่ยวก็เลยจะมาแนะนำเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ตรงนี้หาดแสงอรุณนะคะ อยู่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ